ขอยกยอดไปต่อช่วงหน้าดีกว่า 6:41 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
จมูกเงยหน้าขึ้น จมูก นิ่งๆ
สนับสนุนโดย บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน 30 วัน อยากอร่อยเมื่อไหร่ก็มาม่า เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด 8 ชนิดตราซูเปอร์ไฟเติมความสดชื่นให้ร่างกายทุกวัน ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
All New Nissan Kicks e-Power เจ้าของรางวัล Technology of the Year 2021 จากญี่ปุ่น ยนตรกรรมชั้นนำ เร่งแรงตอบสนองได้ดั่งใจ เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่แห่งการขับขี่
ช่วยไงดีนะ
สูตรใหม่โฟโมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ใช้รถบังคับหาแมวผ่านทีวี
โฟโมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus และ 4 Plus สูตรใหม่
ข้อดีของการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตัวรถได้มาตรฐานมีความปลอดภัย ผ่านการตรวจสภาพตามระยะเวลาที่กำหนด คนขับรถมีใบอนุญาตขับรถถูกต้อง ผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม อัตราค่าโดยสารเป็นธรรม เกิดอุบัติเหตุมีประกันภัยคุ้มครอง เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะถูกกฎหมายได้อย่างมั่นใจกรมการขนส่งทางบก ติดตามตรวจสอบทุกการให้บริการเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
BOCAL มีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน BOCAL เวชภัณฑ์คุณภาพจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทับทิมมีคนคนหนึ่งที่ห่วงใยทับทิมมาโดยตลอด เธอคนนั้นก็คือคุณแม่ของทับทิมเองค่ะ ตอบแทนความห่วงใย ส่งมอบสิ่งที่ดีให้คนที่คุณรักด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าแท้สกัดตรา Royal Cordy Plus สนใจสินค้าโทร 028854400
ผมเริ่มทุกๆวันของผมด้วย Colgate Total ที่ช่วยปกป้องช่องปากจากแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง เมื่ออยู่ตรงนี้ผมไม่ต้องกังวลกับปัญหาสุขภาพช่องปาก Colgate Total
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน สบู่เบนเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนสกาแฟโกลด์เครม่า กาแฟผงละเอียดสีทอง แก้วนี้แหละ โมเมนต์พิเศษสำหรับผม เนสกาแฟโกลด์เครมา
เด็กๆ เดี๋ยวต้องไปงานแล้วนะ
ด้วยระบบ AI Wash ซักง่าย คิดให้หมด ซักฉลาดสะอาดไวต้อง
เรื่องเราเช้านี้6:45 นาทีขออนุญาตเถอะเรื่องนี้ใกล้ตัวจริงๆและทำให้เราต้องระมัดระวัง